สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่พ่อสิไถสวนหมากแตงเนาะ เฮาสิพาไปเบิ่งนำกันเลย <laughs> นี่ เฮ็ด เฮ็ดเป็นคลองแบบนี้เนาะ พ่อไถได้บ่พ่อ
ไถแล้ว ไถ
เออ ข้อยไถบ่ได้เด้อทุกคนเด้อ ข้อยย้านมันไปทั่วทีป เพราะว่ามันต้องให้มันซื่ออีหลีหั้นนะ มันต้องซื่อจึดซื่อจึด นี่กะเบิ่งอีพ่อไถก่อนเนาะ อันใดที่เฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็บ่เฮ็ดเนาะ อย่าฝืน ใส่เลข 1 ไปเนาะ ไถได้อยู่แต่มันบ่ซื่อ นี่ อันใดเตยเฮ็ดได้เตยก็เฮ็ดเนาะ อันใดเฮ็ดบ่เป็นเตยก็บ่เฮ็ด ในการเฮ็ดคูเฮาก็บ่ได้ยากเนาะ บ่คือแต่ก่อน แต่ก่อนนะ เฮ็ดอันคูแล้วก็เอาเสียมจกมาจกขึ้น ให้มันสูงๆ บัดนี้ก็สบายเลย เอารถไถ ไถเป็นฮ่องเอาเลย ไถไปจนสุดคลองแบบนี้ แล้วก็ไถกลับไปเนาะ ให้อันไถมันตกฮ่องเก่า เฮ็ดหยังเนาะทางนี้เนาะ เย็นติต่อ ฮะ เย็นบ่ โอ้ย อันนี้บ่แม่นสวนตอนที่เฮาเก็บให้เบิ่งตอนนั้นเด้อ เป็นสวนอีกต่างหากเนาะ ปลูกมาได้ 2-3 ปีละสวนนี้นะ ฮะ
นับดูได้จักแถวล่ะ
เดี๋ยวขออันไปนับแถวมันก่อนเนาะ นับไปพร้อมกันเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ทางนำเจ้าพ่อเอ้ย 11 ทางนำเจ้า พอได้บ่ พอไร่หนึ่งเบิดนี่ค่ะ ประมาณนั้นเนาะ สวนเฮาน่ะประมาณ 1 ไร่แหละเบิดนี่นะ ถือว่ากว้างพอสมควร ปลูกหมากแตงกะเบิดเป็นพันขุมพู้นแหละ เฮากะบ่ได้นับจริงๆ จังๆ จักเทื่อ ว้า บรรยากาศโคตรดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งฟ้าก็งามๆ โอ้ ดิน
ดินเดียว
ดินเดียวขนาดเลย ไถจนคา มันเป็นขี้ดินดากเนาะแถวนี้เนาะ
ขี้ดินดาก
ขี้ดินดากกะปลูกหมากแตงได้ เบิ่งความอีพ่อครึ่งนะ ถ้าแม่นเฮากะสิบ่ปิวไปนำรถแม่นบ่ มันยากกว่าไถนาเด้เนาะ เพราะว่ามันต้องไถเลิกแฮง เฮาเฮ็ดเป็นคูเด้ เฮาต้องให้ฮ่องมันเลิกพอสมควรเลย ถ้าปลูกตอนนี้ก็คือยามเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ยามเกี่ยวข้าวเฮาก็สิได้ขาย เพราะว่าช่วงนั้นแบบว่าคนน่ะบ่มีแนวกิน บ่ได้ไปหาแนวกินเนาะ ก็ขายดี เอาไปขายอยู่ตลาดเนาะ แบบว่ามันเป็นตลาดนัดในแต่ละบ้านแต่ละบ้าน แล้วเฮาก็ บ่แม่นเฮาดอก อีพ่อเนาะไปเนาะ พ่อก็ขี่รถไถไป ส่วนเฮาก็เกี่ยวข้าวเนาะ ตัดข้าว ใช้งานรถอีหางอีกแล้วเด้อมื้อนี้
สบายดีเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มาเด้อ ไปเฮ็ดอันปลูกแตงซ่อยกัน
ไปไปไป อย่าให้มันตกเด้อ เอาขึ้นยากได้บาดนี้ เฮาก็สิใส่รถลงไปเนาะ เพราะว่าล้อเฮาเพ ข้าวข้อยก็งามอยู่เด้อนี่ ขึ้นคันนา ขึ้นคันนา อย่านะ อย่านะ แน่ รถมันถังควันแล้วค่ะ <laughs> อย่ากลัวคนสิตกคันนาเด้ แล่นนำหลังต่อยต่อยหมอนี่ก็ได้ ต่อออกต่อ อุปกรณ์ในการตักปุ๋ย มื้อนี้เจ๊ตู้บ่ได้มาเด้อ มื้อนี้เด้อ อยู่เฮือนนำแม่เฒ่า เผื่อมี FC ผู้ลางคนถามหาเนาะ 50 กิโลเบาๆ
ตั้งแต่ว่าทำแกะ
ก็แกะออกตามที่เขาตัดนี่เนาะ เชือกมันก็ยังเอาไว้ใช้งานได้อยู่ แดน นี่เพิ่นว่าอีพ่อให้จื้อไว้ ทางนี่ทางแก้มันน่ะทางหน้าปุ๋ยเคมีนี่
คิ้วคิ้ว
ทับดังไว้เด้อ
บ่ได้เอาแพรปิดปากลงมาซ้ำ
ฝั่งนี้นะตอนก่อนมันนี่
ห่างโพดธรรมชาติ
มีห้างต่อไปยากขึ้นจะตายนี่
<laughs> คือหมักแตงเฮางามเนาะ เปียกคันเลย ชะแม่นก็ได้ปลูกแต่หึงเนาะแต่ว่าฝนบ่เซาตกก็คือ ดินก็ยังเหนียวยังเปียกอยู่ แต่ละปีใส่ฝุ่นน้ำปีนี้บ่ใส่ มันบ่มี
อะไรก็
ก็โห้ยลงไปตามห้องนี่เนาะ
มาใส่ครบแล้วป่ะ
โห้ยทั้งห้องกับโห้ยทั้งเทิงมันบ่แม่ คือเก่าสเต็ปเก่า ก็เลิก เลิกพอสมควรเนาะห้องมันนี่เนาะ เราก็โห้ยไปบางๆเนาะเพราะว่างบมีแต่สองซอก โห้ยไว้แบบว่ามันออกมานะให้มันได้กินรสนะ
สวนทางการกับไอ้แม่
ส่วนทางกัน แป๊บเดียว แป๊บเดียวง่ายๆ
โอ้แดดเปรี้ยงป้างแฮง
ทุกคนเลย แล้วในการหว่านปุ๋ยง่ายบ่ ตอนนี้ถือว่าแล้วแล้วเนาะให้อยากอวดเขา อวดเขาหน่อยนึง โอ้โหย เกือบไม่ทัน นี่
อยากอวดเขาแฮง
งามบ่เพียงสิเห็นบ่มันกำลังออกเลยพี่น้อง
อยากหัว
เอ้ยของมันนี่ ลมพัดเข้าดอกนี่ ขั้นตอนต่อไปก็คือการไถกบห้องเนาะพี่น้องเนาะ ไถกบปุ๋ยที่เฮาหว่านไว้นั่นแหละ มาเบิ่งวิธีการไถนำกันเนาะ ให้ตีนรถไถมันตกฮ่อง แล้วก็ไถทับไปเลย ถ้ามาทางนี้สิไถกบมาพี้เนาะ ส่วนอันเวลาเกี่ยวไปทางพุ้นล่ะ ไถฟากนี้ไป นี่เป็นแบบนี้ ปุ๋ยเฮากะสิอยู่ทางหว่างกลางนี่เนาะ ไถทับฮ่องแล้วล่ะเนาะ บัดนี้สิไถอัน เฮ็ดอันฮ่องนำทางนำไปบัดนี้ ก็คือไถทับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง โอ้ ไถโคตรเลิกเลย เบิ่งตอนทำอิดเด้ ก็คือแบบปักห่างๆ กันเนาะ พอไถไปไถมาแล้วก็เป็นคูอยากจำกันแล้วบัดนี้ อีพ่อแบบทึ่งแฮงเลยเนาะ มันควัด มันควัดไปนำ กบคูมันแล้วล่ะเนาะ บัดนี้ลาวสิมาคาด บัดนี้พี่น้องเอ้ย คาดให้ดินมันแตก ให้มันมุ่นๆ เนาะ ก็หลายขั้นตอนพอสมควรเนาะ ใส่เลข 2 ไปเลย คาดก็ยากแน่เนาะ เพราะมันเป็นโดนกระโปด เย่งซ้ายเย่งขวาหั่นแหละ บัดนี้เตยสิพามานับเบิ่งคู่หมากแตงของเฮาเนาะว่ามันได้จักคู่ ไปนับกันเลย หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด รวมทั้งเบิดก็ได้29คู่เนาะ ก็ถือว่าได้หลาย แป๊บเดียวอีพ่อคาดได้สอง สี่ หก เจ็ดคู่ล่ะ ไวเนาะในขั้นตอนการคาด คู่สุดท้าย แล้วอีพ่อก็สิคาดกลับไปอีกเนาะ บอกอยู่ว่าหลายขั้นตอน คาดสองรอบ ให้มันเพียงกว่าเก่า บ่จักแนวว่าเนาะ ให้มันมุ่น ให้มันมุ่น นั่นแหละ น้ำมันก็สิเบิดอยู่เป็น 2-3 ลิตรพุ้นละ รอบสองก็สิง่ายกว่าเก่า จักลงบ่ได้หรือแนวใด มันมื่นแยงบ่ เอ้า อึ๊บ มันมื่น หลังจากอีพ่อคาดแล้วแล้วเนาะ อันนี้เฮาทาตอนแลงให้แดดมันบดจักหน่อย เฮาก็สิลงมาแปงฮ่องน้ำเนาะ ให้น้ำไหลออกจากคูอันนี้ จักหน่อยหมากแตงมันสิบวม เอิ้นว่าอีหยังก็บ่จักละ แปงทางน้ำ แปงทางน้ำไหล จะบกจะบก เฮาก็หาแปงทางส้นมันเนาะ บ่อนอีพ่ออันคาดมาทับกัน ทางกลางมันก็บ่ได้แปง มันเป็นฮ่องอยู่แล้ว ขุดขึ้นมาแล้วก็คาดให้มันเพียงกันคือเก่าเนาะ แต่คาดน้อยนะคะ บ่ต้องติดเทิง สิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเตยสิขอเฮ็ดให้มันเบิดเลยเนาะ ตอนนี้ฟ้ากำลังดังหึมๆ มาแล้ว บ่ฮู้ว่าสิเมือบ้านได้หรือบ่ อือหือ เป็นโงนมาแล้วเด้อ เราก็ลกงานกกเก่ามันออกไปนำเนาะ เป็นหากมันสิโป่งขึ้นมามันสิใหญ่ขึ้นมาอีก มันแดดออกมาแล้วสิตาย
รวมเบิดจักคู่นับอยู่บ่
29 คู่
กว้างเติบเด้อ
น่าจะฮอดไร่หนึ่งแหละ กะจากสายตานะ เราบ่ได้แทกเนาะ คำว่าประมาณก็คือแบบบ่แน่นอน อาจจะฮอดไร่ก็ได้ หรืออาจสิเกินไร่ก็ได้ หรืออาจสิบ่ฮอดก็ได้ ค่ำแล้วค่ำแล้วเร่งมือเร่งมือ สำหรับการเฮ็ดคูหมากแตงของเฮาก็แล้วแล้วเนาะมื้อนี้เฮ็ดมื้อเดียวแล้วมื้อเดียว โอเคเนาะทุกคน เตยก็ขอตัวลาไปก่อน อย่างใดก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์ Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เตยในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อ ไปแล้วเด้อ สบายดี บ๊ายบาย แล้วเฮาก็สิมาปลูกเนาะ มือใหม่